วันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของการนำข้อมูลของการ ข้อมูลด้านการตลาดนะครับมาคุยกันมาแชร์กันนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วเป็นข้อมูลที่ใช้เป็นข้อมูลหลักที่เราใช้ในการสื่อสารกันก็คือข้อมูลที่ใช้มากที่สุดก็คือ ในเรื่องของตัวมือถือนะครับ ตัวมือถือเนี่ยก็จะเป็น ตัวที่ ทำตลาดในประชากรของประเทศไทยเนี่ยจริงๆมีนะมีหมายเลขอยู่ที่100นะครับ100 100 100 ล้านนะครับ100 ล้านหมายเลขนะครับก็อาจจะเป็นที่เราใช้เบอร์2เบอร์ต่อคนหรือ3เบอร์ต่อคนนะครับ ก็ถือว่า เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงคือ 141% นะครับ 141% เลยนะครับก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทมือถือต่างๆแม้จะมีการควบรวมกันก็ยังมีกำไร มากกว่าที่เพิ่มขึ้นอยู่ 5.6% นะครับ ตัวมือถือเนี่ยก็จะเป็นตัวหลักที่เราจะเข้ามาดูว่าเขาใช้แอปอะไรบ้างในมือถือนะครับ หลักๆแล้วก็จะมีในส่วนของค่ายนะครับก็คือในส่วนของ Android อยู่ที่ 74% นะครับ 75% แต่ iOS ก็อยู่ที่ 25% นะครับก็อยู่เฉลี่ยประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้เวลาในการใช้มือถือเฉลี่ยแล้วต่อคนเนี่ยก็อยู่ที่4ชั่วโมง40นาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เวลาเราทำตลาดก็ต้องเลือกช่องทางเลือกระยะเวลาต้องวิเคราะห์ให้ดูว่าอันไหนที่สามารถที่จะ ยิงโฆษณาช่วงไหนคนจะโพสต์ช่วงไหนคนเข้ามาดู ของเราช่วงไหนซึ่งแต่ละ product ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละ product ไม่เหมือนกัน จำนวน mobile ถ้าเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยมีการดาวน์โหลดแอปผ่านมือถือนะครับอยู่ที่2ล้านนะครับ2ล้าน2ล้าน 2,000 ล้านเอา 2,000 ล้านเลยนะครับ 2,000 ล้านเลย billion นะครับ สำหรับตัว แอปพลิเคชันที่คน ดาวน์โหลดมากที่สุดนะครับคือในส่วนของตัว Facebook นะครับ อันดับ2ลงมาคือ Facebook เนี่ยเป็นของ Meta นะครับแล้วก็ลำดับรองลงมาคือ Line แล้วก็Messenger ก็ของตัว Meta เหมือนกัน แต่ถ้าของ Line เป็นของ SoftBank นะครับแล้วก็Lazada มีคนดาวน์โหลดเยอะพอสมควรแล้วก็ Shopee นะครับของ SEA นะครับตัว TikTok ของ ByteDance นะครับ Instagram ของ Meta จะเห็นว่าตัว Meta เนี่ยขึ้นแซงนำพอสมควรนะครับก็ยังเป็นที่นิยมของคนไทยอยู่ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำ Digital Marketing ผ่านตัวแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว ตัว K-Plus ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผู้คนที่ใช้เนี่ยเยอะกว่าแบงก์อื่นๆเหมือนกันนะครับ อ๋อ มีลำดับที่ 8 ก็คือเป๋าตัง ของกรุงไทยแบงก์นะครับ ก็คือไม่แน่ใจรัฐบาลนี้จะยกเลิกไหมแต่จริงๆการนำเป๋าตังมาพัฒนาเพิ่มเติมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ แต่ในขณะที่เกมเนี่ยก็ มีบริษัทที่เป็นแอปพลิเคชันทางด้านโซเชียล ต่างๆเนี่ยที่แอปต่างๆที่เขาเข้ามาเริ่มมาพัฒนานะครับ อย่างเช่นว่าของ Shopee ที่ก็จะมามี Arena นะครับ ก็จะเรียกก็ตัว Free Fire เนี่ยของ Shopee เหมือนกันอยู่ค่ายเดียวกันนะครับอยู่ค่ายเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของตัวที่คนนะครับที่คนดาวน์โหลดเยอะที่สุดช่วงนี้นะครับ ก็ของปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงเดือนมกรา ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย TikTok คนดาวน์โหลดเยอะที่สุดนะครับ เพราะเขาใช้กลยุทธ์ในการที่แบบใครโหลดใครแนะนำมีการแนะนำมีการบอกต่อนะครับ ก็จะได้รางวัลได้เงินนะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาด TikTok กำลังมาแรงมาก ยอดขายของ TikTok พุ่งพุ่งสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของสถิติของยอดขายของ TikTok ของ Shopee นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook ของ Shopee ในของ CapCut จะอยู่ใน ของ TikTok นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการตัดต่อนะครับ ก็จะมีสูงขึ้นมา เป็นอันดับ 5 เลยนะครับ สูงกว่า Instagram อีกนะครับ แล้ว Lazada เป็นอันดับ 7 นะครับ ตัว Wallet ของ True Money เนี่ยก็ถือว่าก็มีคนเริ่มดาวน์โหลดเยอะนะครับ เพราะเป็นการทำตลาดแล้วก็สามารถใช้ร่วมกับตัว 7 ใช้ร่วมกับตัว partner ของทางตัว CP ได้เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับตัวแอปที่อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ YouTube ถ้าเป็นแอปนะครับ YouTube TikTok Line นะครับ ตัวนี้ก็คือมีคนเข้ามาใช้งาน มีคนเข้ามาดาวน์โหลดเข้ามา ดาวน์โหลดไปใช้ไว้กับมือถือเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ โอเค เอาละ เรามาดูตัวที่เป็น e-commerce กันนะครับ ตัว e-commerce เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราจะมาดูว่า หลักแล้วตัว e-commerce คนเขาใช้อะไรมากที่สุดนะครับ จริงๆแล้วบัตรเครดิต บัตรเดบิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังมีใช้กันอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วสถิติคนที่ใช้มากที่สุดก็คือ internet banking นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ internet banking กันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าตัวสถาบันการเงินนะครับ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยที่ใช้ด้วยกันนะครับ ก็คืออยู่ที่ผู้หญิงก็จะมากกว่าผู้ชายนะครับ แต่ในส่วนของตัว ที่คนที่เป็นเจ้าของบัตรเครดิตนะครับ ผู้ชายจะเป็นเจ้าของบัตรเครดิตมากกว่าผู้หญิงนะครับ แต่ถ้าบัตรเดบิตเนี่ยก็คือผู้ชายก็ยังใช้บัตรเดบิตมากกว่าผู้หญิง เพราะผู้หญิงอาจจะเป็น รู้จักใช้เงินประหยัดนะครับ ก็เลยอาจจะมีบัตรเดบิตบัตรเครดิตน้อยกว่าผู้ชายหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้าใช้เป็นตัว mobile เป็นพวก Account ต่างๆพวกนี้ครับผู้ชายก็จะเป็นมากกว่าผู้หญิงนะครับ แล้วก็การจ่ายเงินนะครับ การจ่ายเงินผู้ชายเนี่ยชำระเงินจ่ายเงิน มากกว่าผู้หญิงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวซื้อของนะครับ ซื้อของผู้ชายก็ มีอัตราการซื้อของมากกว่าผู้หญิงผ่านทางตัว อีคอมเมิร์ซนะครับ แล้วก็ในส่วนของการโอนเงินผู้ชายก็มีการโอนเงิน 60% ผู้หญิงก็ 59% ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของตัว เหตุผลนะครับ เหตุผลที่ ถามว่าเวลาเราสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยเขาพิจารณาเหตุผลอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเราทำการตลาดเนี่ย เวลาเราจะขายสินค้าปั๊บเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีฟังก์ชันพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันดับแรกเลยคนที่สนใจและจะสั่งซื้อของนี่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ออนไลน์นะครับ ในเรื่องของตัวฟรี Delivery ก็คือส่งฟรี ถ้าส่งฟรีเนี่ย ก็จะมีคน ถ้าส่งฟรีก็จะมีคนสนใจนะครับ ก็จะมีคนสนใจมากที่สุดนะครับ ก็ถ้าส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเช็คตัวนี้นิดหนึ่ง โอเคครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินเสียงไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 โอเคครับ น่าจะได้ยินเสียงแล้วเนาะ โอเคครับ ก็คือในส่วนของ รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็คืออย่างเช่นว่าส่งฟรีเป็นอันดับหนึ่งนะครับ 54% คือถ้าเห็นคำว่าส่งฟรีเนี่ยคนก็จะตัดสินใจซื้อมากที่สุด อันที่2คือในส่วนถ้ามีคูปองนะครับ ถ้ามีคำว่าคูปอง หรือมีส่วนลด อันนี้ก็เป็นอันดับ2นะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็น อันดับ3เนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าอันดับ3เนี่ยก็คือถ้าเรามี ระบุว่าสามารถจ่ายเงินเมื่อรับสินค้านะครับ คือ cash on delivery ตัวนี้ก็จะทำให้แบบคนเขามีโอกาสในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อันดับ 4 ถ้าเรามีในเรื่องของตัวการรีวิวของลูกค้าคนอื่นด้วย ถ้ามีคนมารีวิวก็จะทำให้คนอื่นเขาตัดสินใจซื้อได้มากขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของ free delivery นะครับ คือส่งฟรี ถ้ามีส่งฟรีปั๊บเนี่ยโอกาสในการตัดสินใจซื้อจะสูงมากถึง 54% อันดับ 2 คือมีคูปองหรือมีส่วนลดเนี่ยโอกาสในการตัดสินใจที่ซื้อสินค้าของเราเนี่ยมีอยู่ที่ 49% ครับ แล้วก็อันดับ 3 ก็คือในเรื่องของตัว ชำระเงินเมื่อส่งสินค้านะครับ ก็คืออยู่ที่ 36%เมื่อได้รับสินค้าเสร็จแล้วปั๊บคนก็จะรู้สึกว่ามั่นใจได้สินค้าแน่นอนนะครับ ซึ่งมันมีมาประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้ว มันก็เกิดมีความเคยชินเกิด รู้สึกว่าโอเค ตัวนี้มันที่ทำให้แบบรู้สึกมั่นใจได้มากขึ้นนะครับ ถ้ามีรีวิวนะครับ ก็จะมีการตัดสินใจอยู่ที่ซื้อเนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับ แล้วก็ 29% เนี่ยถ้ามีการกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีการกดไลค์หรือมีคอมเมนต์ที่พูดถึงสินค้าดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องในแพลตฟอร์มนั้น อาจจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ คนก็ตัดสินใจซื้อ 29% เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ควร ข้ามไปก็คือในเรื่องของตัว Easy Return Policy ก็คือมีนโยบายในเรื่องของการคืนสินค้า เพื่อทำให้รู้สึกว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นของคุณภาพนะ กล้าที่ยอมรับคืนนะครับ คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะซื้อของแล้วก็ตีคืนมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบมีทำสิทธิ์ทำการตลาดอย่างมีธรรมาภิบาลก็สามารถที่จะ ใช้ตัว Easy Return Policy ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีก 26% เนี่ยก็คือ คนไทยมีความต้องการที่จะ อยากได้ของเร็วมาก คือถ้ามีบอกว่าสามารถส่งได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ หรือส่งได้หรือได้รับของภายในพรุ่งนี้ภายในวัน 2 วันเนี่ยก็คือ 26% จะตัดสินใจซื้อสินค้าพวกนี้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งถ้าเข้าไปสู่โปรโมชั่นนะครับ Entry into Competition ก็คือ 19% ตัวเนี้ยถ้าเราอยู่ในอย่างเช่นว่า 10/10 อย่างเงี้ยครับ หรืออยู่ในส่วนลดอยู่ใน flash sale อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือถ้าอยู่เข้าไปอยู่ในแข่งขันกับ product อื่นๆ ที่เขาจัดรายการจัดแคมเปญต่างๆ อันนี้การตัดสินใจซื้อก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ 19.6% อีกตัวหนึ่งคือในเรื่องของการมี point นะครับ การมี point loyalty point ก็คือสมมุติว่ามีการ ขายสินค้าละ แล้วก็มีการคะแนนสะสมสำหรับผู้ที่เคยซื้อสินค้ามาแล้ว หรือมีคะแนนสะสมในการซื้อสินค้า ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ 18% แล้วมีการติดต่อสื่อสารได้ง่าย มี chat box สามารถ ติดต่อทันนั้นทันทีได้เลยอะไรเงี้ยครับ ก็นี่ 18% แล้วก็มีการ สั่งซื้ออย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ ก็คือมีปุ่มกดแล้วก็คือไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากในส่วนนี้ 18% นะครับ ที่สำคัญยังใช้ได้อยู่ก็คือสินค้าหรือบริษัทเนี่ยจะต้องเป็น มิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็น eco friendly นะครับ อันนี้ 18% ก็คือคนก็มองว่าโอเคกันนี้เป็นรักโลกนะ เป็นสินค้ารักโลกนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการจ่ายเงินนะครับ ก็ 15% แล้วก็ถ้ามีปุ่มในการขายนะครับ ปุ่มขายหรือปุ่มสั่งซื้อได้ง่ายขึ้นใหญ่ๆชัดเจนเนี่ยก็คือ 14% ในการที่จะ ตัดสินใจซื้อนอกจากปุ่มที่มันเล็กหรือเป็นข้อความเนี่ยเขาก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว มีการคลิกแล้วก็มีการเก็บรวบรวมหรือการเซฟมีการปักหมุดพินไว้อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ต้องทำให้แบบคนสั่งซื้อได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นนักการตลาดเนี่ยเราควรจะมาดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีองค์ประกอบครบไหมนะครับ ลองเลือกใช้ดูนะครับลองเลือกใช้ดูเดี๋ยวยังไงผมก็จะเอาตัวคลิปตัวนี้มารีรันให้นะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือในเรื่องของตัว คนก็จะสั่งซื้อนะครับในเรื่องของตัวสั่งซื้อสินค้านะครับสั่งซื้อสินค้า จริงๆคนสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับอยู่ที่39ล้านคนเลยนะครับ39ล้านคน เพราะฉะนั้นตัวการเติบมันก็จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการใช้เงินอยู่ที่ 1,919 นะครับ 19.26 พันล้านเหรียญนะครับพันล้านเหรียญ แล้วก็เฉลี่ยแล้วต่อคนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 นะครับหรือ490 ดอลลาร์ต่อคนนะครับช่องทางทั้งหมดที่ซื้อผ่านทาง ออนไลน์ก็โดยใช้มือถือนะครับอยู่ที่ 65.9% อันนี้คือช่องทางที่คนเข้ามาทำการสั่งซื้อนะครับนอกนั้นก็จะเป็นแท็บเล็ตเป็นโน้ตบุ๊กเป็นอื่นๆไปนะครับ แล้วมาดูว่าตัวในหมวดของอีคอมเมิร์ซเนี่ย หมวดไหนที่เขาขายดีที่สุดนะครับ ถ้าจะไล่กันเลยจริงๆเนี่ยให้ดูว่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการขายมากที่สุดก็คือ 5,000 ล้านนะครับ 5,000 ล้านก็คืออยู่ที่ตัวเครื่อง อิเล็กทรอนิกส์นะครับสินค้าในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์ก็คืออยู่ที่ 5.7 พันล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวที่รองลงมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ สินค้าที่เกี่ยวข้องกับตัว เครื่องใช้ส่วนบุคคลนะครับหรือของใช้ในบ้านอยู่ที่ 4,000 ล้านนะครับ 4,000 ล้าน แล้วก็ ลำดับถัดมาคือในเรื่องของเครื่องดื่มก็ 4,000 ล้านเหมือนกันนะครับ 4,000 ล้าน 4.07 นะครับ แต่ถ้าในส่วนของลำดับถัดมานะครับก็จะมาดูในเรื่องของตัวแฟชั่นสินค้าแฟชั่นเสื้อผ้าพวกนี้นะครับก็จะอยู่ในเสื้อผ้านี่ก็น่าสนใจเหมือนกันแฟชั่นน่าสนใจเหมือนกันก็อยู่ที่ 1,000 ล้านนะครับดอลลาร์นะครับบวกขึ้น 10% นะครับสินค้าพวกนี้บวกขึ้น 10% แล้วถัด รองลงมาก็คือเป็นในเรื่องของตัว ของเล่นของเด็กเล่นของใช้คือแบบของใช้ในยามว่างหรือของ DIY ทั้งหลายนะครับ ก็อยู่ที่ 1,600 ล้าน 1.6 พันล้านนะครับดอลลาร์ นะครับรองมาคืออาหารครับ อาหารยังขายได้ดีแล้วก็บวกขึ้นด้วย อาหารบวกขึ้น 15%นะครับ ถือว่าบวกขึ้นเนี่ย ค่อนข้างที่เยอะที่สุดนะครับ เยอะที่สุดในเรื่องของตัวอีคอมเมิร์ซมูลค่าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,000 ล้านนะครับ 1,000 ล้านดอลลาร์ 1.4 พันล้านดอลลาร์นะครับ เฟอร์นิมาลองลงมาก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตอนนี้มีการสั่งซื้อโต๊ะเตียงชั้นวางเก้าอี้ต่างๆเนี่ยผ่านทางออนไลน์แล้วนะครับ ก็อยู่ที่มูลค่าอยู่ที่ 449 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพวกสื่อต่างๆนะครับ ที่เป็น physical media ก็อยู่ที่ 140 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็คือตัว e-commerce ในช่องทางต่างๆ ตัวนี้ ซึ่งเราก็สังเกตว่า อาหารแฟชั่นอิเล็กทรอนิกส์ยังทำได้ดี อะไรก็แล้วแต่ที่เราเป็นสินค้าเรามา merge กับตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ merge กับอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหม เรามีแฟชั่น เรามีตัวอาหาร เราทำอะไรขึ้นมาขาย ก็ยังเป็นสิ่งที่ขายดีอยู่นะครับ มีการบวกเพิ่มเติมเข้ามา พวก สินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าที่ใช้กับ ส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันอะไรก็แล้วแต่ยังสามารถทำตลาดได้ดีอยู่บวก 3.0% นะครับ 3.0% แล้วมาดูว่าคนที่เข้ามาค้นหา ใน Google เนี่ยนะครับ มีคำอะไรบ้างนะครับ จะสังเกตว่าโอเคแปลแน่นอนแปลภาษาคนจะค้นหาเยอะเด็กสินค้าเกี่ยวกับเด็กก็น่าสนใจนะครับ นาฬิกาหวย สังเกตว่ามีคนค้นหาคำว่า Shopee มากขึ้น ตอนนี้ Shopee แซง Lazada ขึ้นมา แต่เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันว่า Shopee มีรายได้เท่าไหร่ Lazada มีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของตัว TikTok มีรายได้เท่าไหร่นะครับ ลำดับ 7 คือโทรศัพท์ ลำดับ 8 คือ Nike ลำดับ 9 คือ iPhone ลำดับ 10 คือ Samsung นะครับ 11 ตรวจหวยนะครับ 12 ก็จะมี Adidas Oppo Lazada บอลสดตุ๊กตาสภาพอากาศของเล่น การแปลภาษาอังกฤษแล้วก็ iPad ซึ่งการค้นหาพวกนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เวลาเราทำตลาดเราจะเอามาวิเคราะห์กัน ว่าเขาค้นหาคำไหนที่เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวการชำระเงินนะครับ การชำระเงินผ่านทางไหนมากที่สุด สังเกตว่า 37% เนี่ยจะเป็นการ โอนเงิน นะครับ โอนเงินผ่านทางบัญชี แอปของธนาคารนะครับ แอปของธนาคารคือ Bank Transfer นะครับ ก็คืออยู่ที่ 37% เลย เพราะฉะนั้นเขายังมีความมั่นใจในสถาบันการเงินอยู่นะครับ 23% เนี่ยก็จะเป็นใช้ Mobile Wallet นะครับ 22% ยังใช้เป็น credit card แล้วก็บัตรเครดิตแล้วก็เดบิตอยู่แล้วก็ 22% นะครับเงินสด 15% ครับ แล้วก็ใช้วิธีการอื่นๆก็อยู่ที่ 3% นะครับวิธีการอื่นอยู่ที่ 3% เอาละมาดูในเรื่องของตัวการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะมีการพูดคุยในเรื่องของแผนการท่องเที่ยวของกลุ่มโรงแรมการทำตลาดของกลุ่มโรงแรมต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกัน แต่ตอนนี้เอาตรงนี้ก่อนนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย มูลค่าจริงๆของเราจะสังเกตว่า รถไฟของเราเนี่ยยังไม่มีการพัฒนามากสังเกตมูลค่าของรถไฟอยู่ที่129ล้านดอลลาร์นะครับ129ล้านดอลลาร์แต่เครื่องบินก็ถือว่าโอเคก็มูลค่าอยู่ที่ 1,000 ล้าน 1.3 พันล้าน ดอลลาร์นะครับ เรามาดูในเรื่องของธุรกิจของคาคือแบบรถเช่านะครับรถเช่าก็ยังบวกอยู่รถเช่าบวกนะครับ ตัวนี้ตัวเลขเป็นบวกเลยการท่องเที่ยวเพราะว่าหลังจากโควิดมาปั๊บเนี่ยตัวเลขบวกหมดเลยนะครับอย่างเช่น รถไฟเนี่ยบวกขึ้น33เลย 33% เลยนะครับ และรถบัสล่ะรถบัสอยู่ที่97ล้านดอลลาร์นะครับก็คือบวกขึ้นคนเดินทางผ่านช่องระยะไกลด้วยรถบัสเนี่ยอยู่ที่ 35% นะครับรถไฟอยู่ที่ 33% นะครับแล้วก็เช่ารถเนี่ย สามมูลค่าอยู่301ล้านดอลลาร์นะครับอยู่ที่ 35% ตัวโรงแรมมีการจองโรงแรมมีการใช้จ่ายในโรงแรมบวกเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 3.6.7% นะครับถือว่ามูลค่าสูงก็คืออยู่ที่756ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือในช่วงของการใช้ในซื้อการแพ็กเกจในช่วงของวันหยุดอยู่ที่อันนี้เป็นการกระตุ้นของภาครัฐหรือกระตุ้นในส่วนของตรงนี้ด้วยไทยเที่ยวไทยก็ทำให้มีส่วนในเรื่องของยอดตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่500นะครับอยู่ที่543ล้านดอลลาร์นะครับ ตัว วันหยุดพักผ่อนการเช่าในเรื่องของวันหยุดนะครับก็อยู่ที่267ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็เรือก็บวกขึ้นมาเรือนี่สูงขึ้นมากเลยครับสังเกตว่าเรือจะเพิ่มขึ้นมาเป็น276นะครับ276 276% นะครับก็อยู่ที่2ล้านนะครับ 2.3 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบทำให้แบบ เรารู้ว่าการท่องเที่ยวของเราเนี่ยมีการเติบโตขึ้นมาเราจะไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วเรามาดูในเรื่องของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของตัว ออนไลน์ Delivery นิดหนึ่งถามว่าอาหารเรื่อง food เรื่องทำอาหารเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับมีผู้คนที่เข้ามาสั่งซื้อมาสั่งออนไลน์ Delivery อยู่ที่17ล้านคนเลยบวก 7% นะครับบวก 7% เป็นเงิน 1,000 ล้าน 1,400 ได้ 1,400 ละ 1.4 พันล้านนะครับดอลลาร์นะครับบวก 22% เฉลี่ยแล้วใช้เงินอยู่ที่86 86 ดอลลาร์ต่อคนนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตตรงนี้ยังสูงอยู่นะครับ ยังสูงอยู่สังเกตว่า 17 ล้านคนที่จะมาสั่งซื้อสินค้าของเราไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ยังเติบโตไปได้อยู่ หรือเราจะเอาธุรกิจของตัว ในเรื่องของตัวออนไลน์ Delivery เนี่ยมาผูกเชื่อมโยงกับตัวธุรกิจของเราได้ยังไง หรือของเราเนี่ยมีการ เชื่อมต่อกับตัว Product นี้ได้ยังไง มันเติบโตขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวบริการสาธารณสุขของ eHealth เนี่ยก็คือก็ยังเติบโตขึ้นมาอยู่เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าพอมาหลังโควิดแล้ว มันมีการสามารถเข้าไป คือยังไม่มีเกิดความเชื่อมั่นในการที่จะใช้เป็นออนไลน์มากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังแล้วก็ยังมีข้อกฎหมาย อย่างเช่นในเรื่องของการขายยาการส่งยาพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลยังมีความจำเป็นอยู่ก็เลยทำให้ออนไลน์เนี่ยยัง drop ลงไปอยู่ที่ 1.3% ยังมีคนใช้บริการอยู่ที่ 16 ล้านนะครับ 16 ล้านคนอยู่ ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ มาดูตัว Instagram นะครับ Instagram ก็คือ 17 ล้านคนนะครับที่มีประชากรที่ใช้ Instagram อยู่ ก็ยังเป็นกลุ่มที่ เราจะสังเกตว่าถ้าเราจะทำตลาดกับ Instagram เนี่ยผู้หญิง 60% เนี่ยจะใช้ Instagram ผู้หญิงที่อยู่ในจำนวน 17 ล้านคนเนี่ยอยู่ที่ 60% เนี่ยจะใช้ Instagram เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตลาดกับกลุ่มเป้าหมายของทาง Instagram ตัวนี้เราก็สามารถที่จะ เลือกกลุ่มลูกค้าได้เลือกแพลตฟอร์มตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าผู้ชายก็อยู่ที่ 39% นะครับแต่ถ้าเวลาเรายิงโฆษณาเวลากำหนดกลุ่มคอนเทนต์ของเราเรายังสามารถที่จะกำหนดแยกแยะวิธีการยิงได้แตกต่างกันออกไปเวลายิงก็ต้องมีใช้กลยุทธ์ในการยิง3แบบนะครับเหมือนที่เคยพูดมาให้ฟังแล้วนะครับกลยุทธ์ในการยิงโฆษณา3แบบมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พอยิงเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าโอเคตัวเลขถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไปเลยเนี่ยก็คือกลุ่มลูกค้าผู้หญิง 60% เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่เราน่าใช้ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้อยู่นะครับ ตัว Digital Marketing นะครับตัว Digital Marketing ตัวนี้เดี๋ยวจะเป็นตัว สไลด์สุดท้ายนะครับของคืนนี้นะครับสไลด์สุดท้ายของคืนนี้ก็จะไลฟ์ประมาณสัก30 นาทีนะครับ ในเรื่องของตัวที่เราทำ Digital Marketing ของตัว Product ต่างๆเนี่ยสิ่งที่จะคำนึงถึงเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีการวางแผนนะครับ เราจะต้องเขียน Mini Business Plan นะครับMBP ก็คือ Mini Business Plan ก็คือเขียนเป้าหมายของเราว่าเป้าหมายของ Business Plan ของแผนธุรกิจของเราจะเป็นในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราทำ Marketing Plan ว่าเราจะใน Marketing Plan เนี่ยควรจะทำ3ระยะเลยระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น long term นะเพื่อที่ให้เห็นภาพ แต่ต้องมีการ adjust มีการปรับอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องเอา marketing plan เนี่ยมากางนะครับ มากางเสร็จแล้วปั๊บต้องดูในเรื่องของตัวเป้าหมาย เราต้องทำ big point ทำ KPI ขึ้นมา การทำตลาดเนี่ยต้องมีการวัดผลได้นะครับ มีการวัดผลได้ไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันไหนก็แล้วแต่ก็ต้องให้สามารถวัดผลได้นะครับ แล้วก็หลังจากทำ KPI เสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะทำตลาดเชิงรุกก็คือในเรื่องของ OKR นะครับ OKR ตัว OKR นี่คือ Object and Key Result ตัวนี้ก็ต้องกำหนดขึ้นมาว่าเราจะท้าทายตัวเองไปในทิศทางไหนนะครับ การทำ digital marketing เนี่ยจะต้องรู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ และเราควรที่จะมีแพลตฟอร์มของเรา เราควรที่จะมีเว็บไซต์ เราก็จะมี sales page ซึ่งเราเป็นเจ้าของมีโดเมนของเราเองนะครับ ถ้าเป็นโซเชียลแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยเราไปใช้บริการของเขานะครับ ใช้ Marketplace ของเขา ใช้ Facebook Facebook ก็เป็นของ Meta วันดีวันดีเขาก็จะบล็อกเรา TikTok ก็อาจจะบล็อกเราถ้าเราทำผิดกฎนะครับ การตัดสินใจไม่ใช่อยู่ที่เรา แต่อยู่ที่ตัวแพลตฟอร์มนั้นๆ แต่ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็จะอยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่การที่เราจะจัดการบริหารยังไง แต่เว็บไซต์ก็ยังเชื่อมโยงกับตัว Google อยู่นะครับ ถ้าเราทำเว็บไซต์ทำ SEO เว็บไซต์มันจะคู่กับ SEO จำเป็นต้องทำ SEO ทำ keyword เพื่อที่หา key เวลาเขาค้นหามันจะได้เจอสินค้าของเรานะครับ ตัว Digital Marketing เนี่ยยังเป็นสิ่งที่ทำตลาดได้ดีนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของการตลาดในมุมมองของในเรื่องของกลุ่มโรงแรมดู แล้วเราทำโรงแรมที่อยู่บนภูเขายังไง ซึ่งแตกต่างกันนะครับ บนภูเขาริมทะเลอยู่บนเกาะ ซึ่งกลยุทธ์ในการทำตลาดแตกต่างกันนะครับ มันมี point มี pain point ที่เราจะต้องมาดูว่าตัวกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราจะทำแต่ละที่เนี่ยมันควรที่จะใช้ตัวไหน อย่างเช่นว่ากลยุทธ์ในการทำตลาดสำหรับโรงเรียนนะครับสำหรับโรงเรียนก็แตกต่างกันสำหรับสินค้ายาสีฟันสำหรับอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น product ไหนที่เราจะต้องดึงขึ้นมา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเรื่องของตัวสินค้านั้นๆนะครับ ก็เหมือนทุกครั้งแหละก็คือในเรื่องของกฎเหล็กของมือทองนะครับ ที่ผมก็จะสอนให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนว่าโอเค ต้องให้มีกฎเหล็กก็คือมือไวใจกล้าหน้าด้านปากหวานชำนาญเหมาะร้องเพลงเพราะชอรเก่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะพูดบ่อยๆ เพื่อที่ให้เราสื่อสารเพื่อที่ให้เราทำงานได้ดีนะครับ และอีกที่สำคัญที่สุดก็คือเราควรที่มีสุจิปุรินะครับ สุคือฟังฟังให้ได้สับสดับจิตจิคือคิดคิดให้ซึ้งถึงคำสอน ปุคือถามสิ่งสงสัยให้แน่นอนลิขิตซ้อนเขียนจดกำหนดจำก็จะทำให้เราพัฒนาตัว product และสินค้าและองค์กรของเราได้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ